เปิดดวงปี สองพันยี่สิบสี่ สามสิ่งดีๆของคนธนูในปีนี้ อันดับที่หนึ่ง ถูกหวย ในช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ดังรูปดวงตัวอย่างนะคะ จะมีดวงดาวที่สัมพันธ์ดีนะคะ ถึงตัวคุณ ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณก็โคจรเดินหน้าอย่างเต็มที่ร่วมกันกับดาวเกต ดาวเกตนะคะ เวลาท่านอยู่ตรงไหนท่านก็จะช่วยตรงนั้น บังเอิญว่าในเดือนกุมภาพันธ์ก็โคจรมาร่วมกับดาวประจำตัว เป็นอะไรที่เราก็จะสุขหรือสมใจในเรื่องของคำว่าปุตตะนะคะ ปุตตะก็คือสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ในเรื่องของการถูกหวยด้วยนะคะ เพราะว่าดูเหมือนว่าดาวการเงินนะคะ ก็จะโคจรสัมพันธ์กับกลุ่มดวงดาวที่ดี ดาวการเงินโคจรสัมพันธ์กันกับดาวคู่ธาตุ ดาวคู่สมพล และในช่องการเงินก็มีเลขหกสามซึ่งเป็นดาวคู่มิตรโคจรสัมพันธ์อยู่ เอาเป็นว่าในเดือนนี้นะคะ เดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คนธนูเนี่ยนะจะมีโอกาสมีโชคนะ โชคนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนหรือหวยหุ้นก็ได้นะคะ หรือว่าโชคนี้ก็อาจจะมาจากในเรื่องของกิจการการงานที่คุณกำลังจะเริ่มทำ คุณอาจจะมีการเซ็นตกลงนะในเรื่องงาน หรือได้โปรเจกต์โครงการอะไรใหม่ๆ รวมถึงนะคะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้ใครติดหนี้ติดสินคุณนะยังไม่เคยมาคืนสักทีก็มีโอกาสที่ลูกหนี้นะคะ ก็จะกลับมาคืนเงินให้เรานะคะ หรือว่าเรื่องของการเงินนะ หรือเรื่องของการงานที่มันเคยติดขัดมาก่อนหน้านี้ค่ะ มันจะเหมือนมันจะมีทางออก ดังนั้นในช่วงต้นปีนะคะ คนธนูถ้าคุณมีโครงการหรืออยากที่จะทำอะไรอ่ะ ให้คุณเดินหน้าได้เลยเต็มที่ มันจะเป็นช่วงที่มันรู้สึกว่ามันมีคนมา support เพราะว่าเลขหกเลขสามเนี่ยดาวคู่มิตรโคจรนำหน้าลัคนาของเรานะคะ ดาวคู่มิตรเนี่ยก็ถือว่าเป็นดวงดาวที่ดีอยู่แล้วนะคะ เวลาใครมองเข้ามาในเดือนกุมภาพันธ์เขาก็จะรู้สึกว่าเหมือนคุณมีมีความขยันนะหรือว่าดูดีนะคะ หรือว่าเป็นคนที่น่าเข้าหา เขาก็อาจจะเข้ามาช่วยอะไรต่างๆของคุณนะ รวมถึงในช่วงเวลานี้ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวแห่งสติปัญญาโคจรเดินหน้าร่วมกันกับดาวเกตนะคะ มันเหมือนแบบเป็นอะไรที่มาได้โดยง่ายๆ เพื่อนอาจจะเป็นคนให้มาหรือว่าเราทำตัวแล้วรู้สึกว่ามันโดดเด่นอ่ะคือไปที่ไหนก็จะมีคนแบบเห็นเราเห็นเราในที่นี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของความขยันก็ได้นะคะ เพราะว่าดาวอังคารนะคะโคจรเข้าสู่จุดตำแหน่งสูงสุดของดาวอังคารเลยคือมหาอุดนะแปลว่าสูงที่สุดเลยตำแหน่งเนี้ยอยู่นำหน้าลัคนาซึ่งในหนึ่งปีครึ่งกว่าดาวอังคารจะกลับมาตรงจุดนี้ค่ะอังคารมันเป็นเรื่องของความขยันอยู่แล้วคุณอาจจะบ้าพลังมากๆเลยนะคะคือแบบเหมือนมันมีโอกาสอะไรบางอย่างเข้ามาคุณก็ลงทุนหรือทำหรือแบบว่าพยายามแสดงศักยภาพแสดงฝีมืออย่างเงี้ยค่ะคือหนักเอาเบาสู้ลุยนะคะแล้วดาวศุกร์ก็โคจรร่วมด้วยมันก็เลยทำให้เป็นการแบบเหมือนทั้งขยันด้วยและยิ้มด้วยอ่ะคืออ่าสมมติคุณต้องทำงานหลายกะมากๆทุกทีคุณอาจจะบ่นหรืออาจจะเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะแบบไม่พร้อมไม่พอแต่ครั้งเนี้ยคือ มันเหมือนแบบเรามีพลังเต็มที่อะที่จะทำแล้วเราก็มีความจริงใจแล้วเราก็มีความสุขมีรอยยิ้มในสิ่งที่เราทำเรื่องของการงานเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะคะดาวการงานโคจรสัมพันธ์กันกับดาวการเงินและดาวการเงินและการงานก็สัมพันธ์กับเรื่องของคำว่าสุภาพแปลว่าความเจริญก้าวหน้ามาจากสังคมที่คุณเข้าไปอยู่เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ค่ะเวลาถ้าเกิดคุณจะทำอะไรในเดือนกุมภาพันธ์มันดูเป็นแบบช่วงฟ้าเปิดเพราะว่าดาวพฤหัสดาวประจำตัวจะอยู่ในจุดของคำว่าปุตตะเนี่ยนะคะอีกแค่สองเดือนนะคะท่านจะย้ายเข้าสู่จุดอริเนี่ยในวันที่สามสิบเมษายนเพราะฉะนั้นก่อนที่ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณเนี่ยจะโคจรย้ายท่านก็จะต้องส่งอิทธิพลในเรื่องของคำว่าปุตตะเนี่ยแหละสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเรื่องที่มันมีความสนุกหรือเรื่องของการลงทุนเรื่องของเงินทองเรื่องของการงานเรื่องของลูกค้ากลุ่มนี้ค่ะมันจะแบบชัดเจนมากๆนะในช่วงที่ก่อนดาวพฤหัสจะย้ายก็คือสามสิบเมษายนนะคะถ้าเกิดใครได้ฟังคลิปนี้แล้วนะคุณมีโปรเจกต์มีโครงการหรืออยากจะลงทุนอะไรนะคะหรือเรื่องของการงานอะไรที่มันเคยติดขัดบางทีอยากจะเปิดสาขานะบางทีอยากจะเซ็นสัญญามันเคยค้างมันเคยติดนะคะขอให้ใช้ช่วงเวลานี้ค่ะเดือนกุมภาพันธ์พยายามดูนะคะโอกาสสร้างโอกาสนะพยายามแบบออกไปแสดงศักยภาพแสดงฝีมือของเรานะคะใครที่ติดหนี้ติดสินเรานะคะก็ใช้ช่วงเวลานี้ในการเข้าไปทวงก็ได้นะคะก็จะมีแบบโอกาสหลายๆอย่างที่มันจะพูดง่ายเข้าถึงง่ายสำเร็จง่ายค่ะก็ขอให้ทุกคนโชคดี เปิดดวงปี สองพันยี่สิบสี่ สามสิ่งดีๆของคนธนูในปีนี้ อันดับที่สอง เกาะกระแส ในช่วงประมาณเดือนมิถุนายนค่ะดังรูปดวงตัวอย่างนะคะดาวประจำตัวดาวพฤหัสโคจรย้ายเข้าสู่ภพอริเจอดาวมฤตยูเรียบร้อยแล้วนะคะเพียงแต่ว่าในเดือนนี้มองว่าดวงดาวที่โดดเด่นสำหรับคุณนะคะคือกลุ่มดาวเลขหนึ่งเลขสี่เลขหกนะคะซึ่งโคจรเล็งลัคนาอยู่ในช่องของคู่ครองต้องบอกว่าเป็นเดือนที่เราอะนะคะเข้าสู่จุดอริแต่คนรอบตัวเราอะโดดเด่นกว่าเราเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องพึ่งนะคะคนที่อยู่ใกล้ชิดเรา ซึ่งคนที่อยู่ใกล้ชิดเราในช่องปัตตนิเนี่ยก็จะหมายถึงหุ้นส่วนคู่ครองคู่ค้าหรือสภาวะรอบด้านสถานการณ์รอบด้านที่มันอาจจะไปเกี่ยวพันกับเรื่องของกิจการการงานหรืออะไรก็ตามที่คุณทำในช่วงเดือนมิถุนายนจะส่งอิทธิพลที่ดีมามากันกับตัวคุณเพียงแต่ว่าตัวคุณอาจจะต้องโอบรับหรือเกาะกระแสตรงนี้เข้าไปด้วยนะคะเพราะว่าดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสอ่ะเราจะมีความที่เป็นครูอยู่ในกฎอยู่ในกรอบอยู่ในระเบียบแต่ว่าเหมือนช่วงเวลานี้ค่ะมันจะต้องออกไปในเชิงของการ พูดจาดี การแต่งตัวดี ซึ่งมันอาจจะเป็นอะไรในลักษณะที่เราอาจจะไม่ได้คุ้นเคยอย่างนี้แล้วกันนะคะ สมมติว่าอาจจะเป็นช่วงที่คู่รักนะคะหรือคู่ค้าของคุณเนี่ยอาจจะชวนเราออกไปงานสังคม สมมติว่าเป็นคู่ครองนะ คู่ครองของเราก็คือดาวพุธนะคะ ดาวพุธโคจรเป็นเกษตราธิบดี ดาวพุธโคจรได้อุดมเกณฑ์ ร่วมกันกับดาวคู่ธาตุ ร่วมกันกับดาวอาทิตย์นะคะ ก็แบบมันเหมือนสมมติช่วงนี้คู่รักเราอ่ะโดดเด่นมากๆ เขาอาจจะต้องไปกิจกรรมตรงนั้นตรงนี้เรื่องงานอ่ะหรือว่าไปงานสังคมอะไรบางอย่างแล้วเขาให้เชิญคู่รักไปด้วยนะ ก็เชิญคุณไปด้วย ถ้าเป็นคุณโดยปกติคุณก็จะแบบอาจจะปฏิเสธไปเลยก็ได้นะคะ ว่าแบบฉันไม่ชอบหรอกลักษณะอะไรอย่างเงี้ย แต่อยากให้คุณมองว่าในช่วงมิถุนายนนะคะ มันเหมือนแบบตัวเราอ่ะไม่ได้มีศักยภาพนะ คนรอบด้านเรานั่นแหละที่เป็นคนที่มีศักยภาพมี power แล้วแล้วบางทีทำอะไรที่ตามใจเขาอ่ะมันจะเป็นผลที่ดีกับเราเองนะคะ อย่างสมมติในช่วงเวลาเนี้ยอ่ะคู่รักคุณนะชวนคุณไปงานสังคมอ่ะคุณก็ไปกลายเป็นว่าพอคุณไปอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็รู้จักแบบ connection มากขึ้นเพิ่มขึ้น กลายเป็นว่าการไปออกสังคมหรือไปทำในสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้คุ้นเคยอ่ะอ่าหรือว่าไปกับคนรักคู่ค้าหุ้นส่วนคู่ครองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรากลับได้ประโยชน์ตรงนี้กลับมาด้วยทำให้เราแบบมีตัวตนมีความเฉิดฉาย จากเดิมที่อาจจะรู้สึกว่าช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงที่เราอาจจะเครียดๆเหนื่อยๆหนักๆไม่ค่อยอยากเจออะไรอ่ะคุณจะรู้สึกมีความสุขมากขึ้น มีศักยภาพมากขึ้น อาจจะเป็นในเรื่องของการงาน หรือกลายเป็นว่าคุณมีความสุขมากขึ้น จากการที่คุณมองว่าการไปออกสังคม หรือไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยแบบไม่ชอบมันเฟกอะไรคุณจะรู้สึกเออมันก็ดีนะ มันได้กินหรูอยู่ดีได้แต่งตัวได้ออกไปคุยกับคนนั้นคนนี้แลกเปลี่ยนทัศนคติอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปกับคู่ค้าอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นไปได้นะมันก็จะเป็นโอกาสในเรื่องของแบบกิจการการงานของคุณ เพราะว่าดาวพุธก็มาจากเรื่องของการงานเหมือนกันนะคะ โคจรมาอยู่ในช่องคู่ครองหรือคู่ค้าหรือหุ้นส่วนอย่างเงี้ยค่ะ บางทีคุณอาจจะมองหุ้นส่วนคุณหรือคู่ค้าคุณว่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยทำอะไรไม่เป็นโลเป็นพาย แต่กลายเป็นว่าเวลาเนี้ยสิ่งที่เขาทำอ่ะมันกลับช่วยหรือเอื้อในเรื่องของการงานมากขึ้น บางทีเราอาจจะต้องแบบจ่ายนะคะ หรือฟุ่มเฟือยอ่ะมันเพื่อแบบจุดประสงค์อะไรบางอย่าง ซึ่งอันนี้คุณอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเรื่องของการแบบว่าใช้เงินใช้ทองหรือฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย เพราะคุณเป็นดาวพฤหัสนะคุณก็จะมีแบบกฎหรือกรอบระเบียบในการใช้เงินบริหารจัดการเงินอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแถมดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวเรื่องของการเงินของคุณ คุณก็จะแบบคิดมากถี่ถ้วนเวลาจะใช้เงินอะไร อันนี้คือนิสัยของคุณ แต่พอคราวนี้คุณลองเปิดกว้างอ่ะลองแบบเปิดใจเอ่อกินหรูอยู่ดีอยู่ในสังคมไฮโซสังคมในลักษณะรูปแบบใหม่ที่เราแบบอาจจะมองเป็นแง่ลบในอดีตนะกลายเป็นว่ากลุ่มนี้นะคะ กลายเป็นว่าแบบเหมือนเหมือนมาเอื้ออะไรให้กันกับคุณน่ะในเรื่องของความสำเร็จหรือเรื่องของความเจริญนะคะ ก็อยากจะให้คนธนูเปิดใจ นะคะรับสิ่งใหม่ๆนะคะอะไรที่มันไม่ไม่คุ้นเคยหรือท้าทายเนี่ยเข้ามาในช่วงนี้ก็ขอให้รับ บางคนอาจจะมาขอแบบเออพี่ๆช่วยไปเป็นเอ่อ เอ็ม ซี ช่วยไปเป็นแบบ brand ambassador ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ คุณก็อาจจะแบบเอ้ยไม่เอาฉันไม่ถนัดแต่อยากจะให้มองมุมใหม่ว่าเออสิ่งนี้มันคือสิ่งใหม่ที่เรากำลังจะออกนอกกรอบ แล้วมันก็จะเอื้อคุณกับคุณในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ เปิดดวงปี สองพันยี่สิบสี่ สามสิ่งดีๆของคนธนูในปีนี้ อันดับที่สาม สิ่งใหม่ๆ ในช่วงเดือนกันยายนค่ะ คุณจะมีดาวพระเกตเนี่ยโคจรกุมลัคนาของคุณ ดาวพระเกตกว่าจะโคจรมาอยู่ตรงจุดนี้ใช้เวลาถึงสองปีนะคะ และการโคจรมาของดาวพระเกตครั้งนี้ก็ได้ตำแหน่งที่สูงที่สุดด้วยค่ะ เป็นตำแหน่งมหาอุด พระเกตเนี่ยนะคะ เวลาท่านจะอยู่ตรงไหนท่านจะช่วยช่องนั้นและช่วยดาวดวงนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ พอมาอยู่กับตัวคุณนะคะ มันก็จะเป็นช่วงเดือนที่ดาวพระเกตให้คุณมากๆนะคะเสกนะคะให้คุณสมใจอะไรบางอย่าง แล้วก็ในช่วงเวลานี้ค่ะ ก็จะมีดวงดาวที่โคจรอยู่ในมุมสัมพันธ์เรียกว่าจตุสไดมีเลขสามเลขแปดเลขหกโคจรทำมุมกันอยู่ในเกณฑ์จตุสไดนี้นะคะ ซึ่งดาวทั้งสามดวงนี้จริงๆก็เป็นดาวบาปเคราะห์นะคะ แล้วก็เป็นดาวที่อาจจะไม่ได้ไม่ได้อยู่ในหมวดที่คุ้นเคยกันกับเรา คือตัวเราอ่ะเป็นดาวพฤหัสนะ เราจะชอบสั่งชอบสอนชอบอยู่ในกฎในกรอบในระเบียบเป็นดาวธาตุดินก็คือความมั่นคง แต่ว่าอย่างเลขแปดเลขสามอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นดาวคู่ธาตุลมนะดินกับลมเนี่ยมันไม่ถูกกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นดาวบาปเคราะห์ที่เป็นกึ่งกึ่งดาวคู่ศัตรูกันกับเราด้วยนะคะ ส่วนดาวศุกร์เนี่ยนะคะก็เป็นดาวธาตุน้ำนะคะแต่มองว่าจะอาจจะไปเข้าพวกกับกลุ่มดาวอังคารดาวราหูมากกว่านะคะ ก็เลยมองว่าในช่วงเวลานี้ค่ะ มันจะเหมือนแบบเราจะมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรบางอย่าง เนื่องจากว่าดาวเกตกุมลัคนาของเรา อาจจะเป็นเรื่องของต่างประเทศ เรื่องของธุรกิจออนไลน์ เรื่องของการช่วยเหลือคนหรือเรื่องอะไรที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างสรรค์ แล้วก็จะเข้าไปสัมพันธ์กับเรื่องของการเคลื่อนไหวด้วย เพราะว่าดาวคู่ธาตุลมหาเลขแปดเลขสามโคจรสัมพันธ์ถึงตัวคุณนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่คนธนูอาจจะมีโอกาสได้เดินทาง ได้เดินทางเยอะมากเลยนะ อาจจะเดินทางไปทำงาน เดินทางกับคู่ค้าหุ้นส่วน หรือเดินทางกับครอบครัวไป ทำบุญเดินสายทำบุญไปช่วยเหลือคนนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณน่ะไปออกบูธบ่อยก็ได้นะคะ ไปออกบูธตรงนั้นตรงนี้คือมันจะต้องแบบเหมือนมีเกณฑ์การเคลื่อนไหวอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะไปทำสิ่งสิ่งอะไรสนุกสนุกเพราะว่าดาวอังคารเป็นตัวแทนของเรื่องของความคึกคะนองนะคะ อังคารเนี่ยเจอทั้งดาวศุกร์ทั้งดาวราหูทั้งดาวเกตนะ คือมันแบบไปแล้วเรามีความสุขไปแล้วเราสนุกไปแล้วเราได้ช่วยเหลือคนนะ การออกนอกบ้านนะอาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับคุณนะเพราะคุณเป็นดาวธาตุดินคุณก็อาจจะชอบแบบอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่ช่วงเดือนกันยายนน่ะถ้าคุณลองได้ขยับเขยื้อนนะคะลองแบบว่าเปิดโอกาสให้กับตัวเองอะค่ะไปทำอะไรที่แปลกใหม่ท้าทายลุยนะคะอย่างบางคนแบบไม่เคยออกบูธเลยนะคะอยู่ดีก็รู้สึกว่าเออฉันมีฝีมือตรงเนี้ยฉันอาจจะอยากจะลองทำบ้างซิอ่ะไปออกบูธตามงานเทศกาลตามตลาดต่างๆร่วมกันกับคู่เรา พ่อแม่เราไปทำอะไรที่มันแปลกใหม่อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นอะไรที่แบบมีความสุขนะเพราะดาวเกตอาจจะโคจรกุมลัคนาไงเขาก็จะช่วยอ่ะให้เราแบบสมใจในสิ่งที่เราทำบางทีเราไม่ได้คุ้นเคยนะแต่เราก็จะสามารถทำได้ในช่วงเวลานี้หรือบางคนอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นช่วงที่เราอาจจะใช้เวลาแบบเปิดธุรกิจออนไลน์นะเพราะดาวเกตเรื่องของของโลกออนไลน์อยู่แล้วค่ะอย่างแบบเปิด YouTube อ่าเปิดเพจเปิดช่องทางการค้าขายผ่านอ่า Lazada Shopee อะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนแบบเป็นการสร้างโอกาสอะไรบางอย่างในเรื่องของการทำมาหากินให้กับตัวเองหรือว่าก็อาจจะเป็นช่วงที่บางคนน่ะแบบ ตกแต่งบ้านนะเพราะว่าในช่องของคำว่าบ้านและครอบครัวค่ะพันธุมีดาวพระราหูอยู่มันวุ่นมากเลยนะดาวราหูจะส่งอิทธิพลถึงดาวเกตที่กุมตัวคุณอยู่มันเป็นช่วงที่วุ่นมากๆบางทีเราอาจจะต้องแบบเดินทางเดี๋ยวคอนโดเดี๋ยวบ้านอาจจะแบบมีบ้านต่างจังหวัดเงี้ยกำลังแบบเพิ่งซื้อใหม่มันจะต้องเอ่อเข้าไปตกแต่งดีไซน์นะไปแบบซื้อของเข้ามาไปตรวจไปคุมงานมันเป็นเหมือนแบบเรื่องของการเคลื่อนไหวเยอะมากๆอ่ะในในช่วงเดือนกันยายนแล้วเคลื่อนไหวเนี่ยดีจะช่วยนะในเรื่องของการทำมาหากินแล้วในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูก็โคจรสัมพันธ์อยู่ในภพอริพฤหัสเนี่ยคือเรานะคะในช่วงนี้โคจรเดินถอยหลังละนะคะอยู่ในจุดอริแสดงว่าคนธนูอ่ะคือต้องเหนื่อยไงถ้าไม่เหนื่อยเนี่ยคุณอาจจะเจอแบบอุปสรรคปัญหาหรือความวุ่นวายนะเพราะราหูอังคารน่ะก็เป็นดาวธาตุลมแบบลมพายุอ่ะส่งอิทธิพลถึงตัวเราความวุ่นวายมาจากเรื่องแบบคนนั้นคนนี้เยอะแยะเรามีอุปสรรคมีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าเราพยายามเอาตัวเองเข้าไปสัมพันธ์อ่ะในเรื่องของแบบอะไรก็ตามที่มันเหนื่อยหน่อยอ่ะมันจะต้องแบบไปตรงนั้นตรงนี้อ่าอย่างบางทีคุณซื้อบ้านใช่ไหมคะคุณก็อาจจะแบบไม่ได้ไปดูมากเพราะมันไกลอย่างเงี้ยก็ปล่อยคนเขาทำกันเอาเองกลายเป็นว่าพอเราไม่ได้เข้าไปดูอ่ะมันยิ่งมีปัญหาแต่พอเราเหนื่อยหน่อยเราเคลื่อนไหวหน่อยอ่ะเราเข้าไปดูเราเข้าไปคุมนะคะเราเข้าไป create เราเข้าไปดีไซน์เองถึงเราเหนื่อยแต่เราก็จะรู้สึกว่าเออมันมันโอเคอ่ะนะได้ในสิ่งที่เราแบบอยากได้นะคะอันนี้ก็ฝากไว้นะสำหรับสิ่งใหม่ๆในเดือนกันยายนของคุณค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสามสิ่งดีๆของคนธนูในปีนี้อย่าลืมคลิกเข้าไปดูสามสิ่งวุ่นๆของคุณด้วยนะคะในท้ายคลิปนะคะเพื่อจะได้วางแผนว่าเดือนไหนดีหรือเสียกับคุณในปีนี้ค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และดูดวงส่วนตัวก็ทักไลน์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีปีใหม่ค่ะ